ต่อกันเลยนะครับในบทที่ 7 การทำนายดวงจรตามสูตรนวางจักร เราเรียนรู้เรื่องราวการทำนายในดวงราศีจักรและนวางจักรในพื้นดวงเดิมแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามา ทำความเข้าใจและทำความรู้จักในดวง จรกัน อันนี้แหละเรื่องใหญ่เลยนะครับ จริงๆจะใช้หลักการคล้ายๆกันนะครับ ก็หลักการเหมือนกันนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า อาจจะแค่ เราไปดูที่ดวงจรดาวจรมากกว่าดาวเดิมนะฮะหลักพิจารณามีอยู่2สถานก็จะคล้ายๆกันในบทที่ 6 ที่เราเรียนกันมา นั่นก็คือเราใช้ดาวมาตรฐานในนวางจักรนะครับ มาดูเอาง่ายๆคือดาวได้มาตรฐานในนวางจักรหรือไม่นะครับมาตรฐานก็คือเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชค อนุเกษตรไหมหรือเป็นประเป็นนิดหรือไม่ได้มาตรฐานพิเศษอะไรเลย ไม่ได้มาตรฐานก็ทายแค่ความกลางๆแต่ถ้าดาวนั้นเป็นนิดเป็นประก็จะถือว่าเกิดความเสื่อมในนวางนะครับ ในนวางเนี่ยจะเป็นปลายทาง ดาวที่อยู่ในราศีจักรเป็นต้นทาง ดาวที่อยู่ในนวางจักรเป็นปลายทางนะ ข้อที่2คือการขับดาวเข้าในนวางแล้วเราต้องไปดูว่าดาวจรนั้นเนี่ย เป็นภพอะไรของลัคนาในดวงราศีจักรจะคล้ายกันเพียงแต่เราจะเอาดาวจรมาเล่นนะครับในบทที่ 6 ครูเขียนดาวเดิมลงในจุดข้างในนะเดี๋ยวดาวจรครูจะใช้ จุดที่อยู่ด้านนอกนะครับเป็นตัวสังเกตนะอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ครูขออนุญาตเอา ดวงตัวอย่างที่ 1 ก่อน เอาลัคนาราศีตุลละกันง่ายๆลัคนาราศีตุล สมมุติว่าในดวงจรดาวพฤหัสบดีจรเข้าไปเป็นราชาโชค แบบนี้ราชาโชคได้มาตรฐานที่ดี ดาวพฤหัสเป็นดาวสหัชชะ สหัชชะเป็นราชาโชคในภพปัตตนิ เพื่อนแนะนำคนรักให้ เพื่อนแนะนำหุ้นส่วนให้ อริเป็นราชาโชคในภพปัตตนิ ปัญหาเกิดขึ้นก่อนแล้วจะเจอคนรักในระยะต่อมา มีหนี้สินก่อนแล้วถึงจะมีหุ้นส่วน เราตีความในลักษณะอย่างนี้คำถามต่อมาคือดาวพฤหัสนั้นเนี่ยมันจรเข้าในนวางลูกใด สมมุติว่าในดวงจรนี้พฤหัสเข้าในนวางลูกที่ 6 ซึ่งนวางลูกที่ 6 จะมีพื้นที่เท่าไหร่ครับ 16 13 ครับ ขออภัย 13.20 ถึง 16.40 องศา นวางลูกที่ 6 ก็นับมา 6 ช่องครับ ตกที่ราศีอะไรครับ ราศี กัน ราศีกันในราศีกันของลัคนาคือภพอะไรครับภพวินาศเอาเลยสิครับ วินาศแปลว่าความเสียหาย แสดงว่าไอ้เพื่อนที่มันช่วยเราเนี่ยมันช่วยแบบเต็มที่ไหมครับ มันช่วยแบบขอไปทีนะครับเนี่ยเพราะอะไรครับเป็นราชาโชคแต่ในนวางจักรเป็นนิดเป็นประขออภัยประก็คือไม่มั่นคง นะครับและก็วินาศก็คือเรื่องการที่ห่างหายเสียหายหรือเราเองอาจจะเสียหายเพราะเพื่อนนะครับที่เป็นต่างเพศแบบไม่คาดคิดเห็นไหมครับบางทีถ้าหากเราไม่ได้ดูองศาของดาวที่จรเล็งลักมันจะไปบอกต่อไม่ได้เลยมันเป็นราชาโชคตลอดไม่ได้ เพื่อนจะทำให้ปัตตนิวินาศเพื่อนจะทำให้มีปัญหากับคู่ หลายคนไม่รู้เพราะว่าพฤหัสเล็งลักมันให้คุณนี่มันจะให้โทษยังไงก็ให้โทษสิครับเพราะมันเข้านวางลูกที่6มันก็จะเป็นประในภพวินาศราศีกันของลัคนาเห็นไหมครับนี่คือจุดที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ทายในดวงจรได้ขออภัยนะครับเมื่อกี้บอกว่าจะเขียนก็เขียนข้างนอกแล้วกันเนาะ โอเคครับเอาดาวเสาร์บ้างลัคนามังกรตอนนี้ดาวเสาร์จรเข้าราศีอะไรครับ ราศีกุมไม่ได้มาตรฐานพิเศษเนาะตำราเก่าเขาบอกว่าเป็นเกษตรนะแต่ครูไม่ใช้นะเพราะเกษตรมันเป็นเรือนราหูดาวราหูเป็นเกษตรราศีกุม ดาวพระเสาร์จรครับอยู่ในนวางลูกที่เท่าไหร่ครับนวางลูกที่8สมมติว่านวางลูกที่8ก็คือจะอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ครับ 23.20 ถึงเท่าไหร่เอ่ย 26.40 องศานวางลูกที่8เสานับไปสิครับราศีตุลเป็นแม่ธาตุลมนับไป8ช่องตกที่ ราศีพฤษภได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยและราศีพฤษภนั้นเนี่ยเป็นภพอะไรของลัคนาครับ ภพปุตตะโอ้โหนี่ตนุเป็นกระดุมพระตัวเองตกอยู่ในบ่อเงินบ่อทองและตกเพราะปุตตะคนอายุน้อยกว่าปุตตะและเป็นมหาจักรหมายถึงการที่จะมีรายได้ใหม่ๆแบบไม่คาดคิดก็ได้การที่เราจะมีรายได้จากคนอายุน้อยกว่าที่เราไม่คุ้นชินก็ได้เพราะมหาจักรแปลว่าไม่คาดคิดนะนี่ก็มีความเป็นปุตตะและก็อะไรครับมหาจักรมาขยายความอย่างที่ครูบอกว่าในราศีจักรเป็นต้นทางปลายทางเป็น ดวงในนวางจักรดังนั้นดวงนี้เสาแหมดูแจ่มเหลือเกินเพราะเป็นอะไรครับมหาจักร ในนวางจักรนั่นเองนะครับ และมีปุตตะมีคนอายุน้อยกว่ามีสิ่งใหม่ๆวิ่งเข้ามาก็ดูดีพอสมควร ลัคนาราศีธนูบ้างเอาเรื่องคู่บ้างดาวพระพุธตอนนี้จรเข้าไปเป็นนิดเป็นประในราศีมีน แต่ดาวพุธครับอยู่ในอะไรครับอยู่ในนวางลูกที่3นวางลูกที่3ของราศีมีนธาตุน้ำ ขับจากกรกฎมาก็ตกที่ราศีกัน เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดซึ่งราศีนี้เป็นภพกรรมะ ความรักปัตตนิของเจ้าตาจะเกิดความเสื่อมเพราะญาติพี่น้องเป็นเหตุ แต่กรรมะภารกิจหรือเรื่องงานยังทำให้ความรักของคุณยังมีความมั่นคงแทรกซึมอยู่ มันก็จะมีความเป็นกรรมะและก็อะไรครับ มหาอุดและก็เกษตรใช่ไหมในการที่จะมาขยายความ แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องความรักจะเกิดปัญหาเพราะมีเรื่องญาติพี่น้องเรื่องบ้านเรื่องรถเข้ามา ก็ว่ากันไป ลัคนาราศีกุมดาวอังคารจรตอนนี้ไปไหนเอ่ยจรไปเป็นอุดในภพวินาศ สมมุติว่าดาวอังคารครับอยู่ในนวางลูกที่1อังคารอยู่ในนวางลูกแรกแล้วกันนะก็จะอยู่ในพื้นที่0องศาถึง 3.20 องศาถ้าอยู่ในนวางแรกก็ตกที่ ราศีมังกรภพวินาศอยู่ดีนะครับหลายคนเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันวินาศ2ต่อจะดีไหมครูโอนะครับอย่าลืมนะครับเป็นอุดแล้วถ้าขับดาวเข้าในนวางแล้วอยู่ในตำแหน่งเดิมเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับวรโคตนวางดาววรโคตนวางถ้าเป็นอลิมรณะวินาศหรือเป็นกาลีทายดีได้แต่อาจจะเสียก่อนนะงานอาจจะเกิดความเสียหายก่อนแต่ก็จะเกิดความมั่นคงในระยะต่อมาเพราะวรโคตนวางหมายถึงความมั่นคงการมีพลังงานที่ดีทำให้เรื่องร้ายมันเบาลงนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาอาจจะทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นงานใหญ่ใหญ่ที่เป็นอุดและเป็นวรโคตด้วยโอ้โหนี่เด็ดจริงนะครับ ต่อมาลัคนาราศีมิถุน เอาดาว ราหูดาวสุภะมาเล่นบ้าง สุภะคือหัวหน้างานตอนนี้หัวหน้างานอยู่ไหนโอ้ตอนนี้ดาวหัวหน้างานจรเข้าเรือนกัมมะเว้ยหัวหน้างานเนี่ยจะคอยเข้ามาจุนจ้านเขาใช้คำว่าจุนจ้านไม่ถูกใช้ก็หัวหน้างานมาให้ความสำคัญกับงานที่เราทำเป็นพิเศษหรือหัวหน้างานจะป้อนงานให้เราอยู่ตลอดเวลาคำถามต่อมาคือดาวราหูสมมุติว่าอยู่ในนวางลูกที่5นวางลูกที่5แล้วกันนะสมมุติว่านวางลูกที่5นวางลูกที่5ก็จะอยู่ในพื้นที่ 13.20 ถึง 16.40 องศา นวางลูกที่5ของราศีมีนขับจากราศีกรกฎมา5ช่องตกที่ไหนครับ ตกที่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะและภพนี้ดันเป็นภพอริของลัคนาโอ้โหครับ อริและเป็นอุดด้วยนะเนี่ยนะครับดังนั้นตอนนี้ครูว่า มายุ่งในเรื่องงานเนี่ยคงมาสร้างปัญหาและเป็นปัญหามหาอุดเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นเนี่ยจะตีความว่าเจ้านายอาจจะมาเป็นอุดยิ่งใหญ่เหนืองานของเราเลยทำให้เราเกิดอริในการทำงานก็ว่ากันไปเห็นไหมนี่คือการทายจะทายสละสลวยกว่านี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ครูอาจจะขออนุญาตเอาความหมายกระชับสั้นๆให้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับจะได้เกิดความเข้าใจ อีกตัวอย่างหนึ่ง ลัคนาราศี ราศีพิจิกบ้างพิจิกไม่ค่อยได้เอามาเป็นตัวอย่างเลยเนาะเอาเรื่องคู่บ้างดาวคู่ตอนนี้ไปไหนดาวคู่จรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยเจ้าชะตาจะมีคู่ที่อายุน้อยกว่าเจ้าชะตาจะไปหลงรักเด็ก <laughs> เจ้าชะตาจะได้คู่เพราะคนอายุน้อยกว่าแนะนำก็ว่ากันไปสมมุติว่าดาวศุกร์นะอยู่ในนวางลูกที่ทุที่2แล้วกันราศีมีนอีกนะขับดาวเข้าในนวางตกที่ราศีสิงห์ศุกร์ไม่ได้ตำแหน่งพิเศษ แต่ อยู่ในภพกรรมะ ดาวศุกร์อาจจะไม่ได้ตำแหน่งพิเศษก็ไม่ต้องทายเราทายแค่ความเป็นอุดในนวาง ในนวางความเป็นอุดในราศีจักรขออภัยในนวางอาจจะไม่ได้มีจุดที่มาเพิ่มเติมแต่เราก็ทายไปได้ก่อนเลยว่าคู่ของเจ้าตาจะเป็นคนอายุน้อยกว่าที่เจอกันในที่ทำงาน หรือเจ้าตาจะพบรักนะครับรักใหม่เพราะกรรมะเพราะไปสมัครงานใหม่ ไปเจอคนที่หน้าตาน่ารักนะครับอยู่ที่ออฟฟิศใหม่อยากมาทำงาน ก็ว่ากันไปนี่คือบทที่7นะครับตัวอย่างก็ประมาณ6ตัวอย่าง เดี๋ยวเราไปต่อกันในการเรียนการสอนบทที่7กันเลยครับผม